สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดปัญหา Circular Reference เวลาเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ มันจะต้องมีเตือนทุกครั้งเลยว่าสูตรของเราเนี่ยมีปัญหา Circular Reference หรือการอ้างอิงแบบวงกลมนะคะ พอมันแจ้งเตือนเราเสร็จเรากดโอเคปุ๊บก็ไม่ยอมบอกนะคะว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันวิธีเช็คและวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยถ้ามาจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Plearning Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ ความรู้ที่จะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้ไวขึ้นและง่ายขึ้นนะคะ
ตัวอย่างนี้นะคะแพรจะให้ดูว่า Circular Reference เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราเขียนสูตรเนี่ยเราก็จะเขียนในหนึ่งช่อง แล้วก็ทำการคำนวณข้อมูลจากช่องอื่นใช่ไหมคะ จะไม่ใช่ช่องของตัวเอง แต่ Circular Reference เนี่ยเกิดเมื่อมีการคำนวณช่องอื่น แล้วยังคำนวณช่องที่ตัวเองอยู่เข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอ้างอิงแบบวนเป็นวงกลม คือหลักการการเขียนสูตรเนี่ยมันไม่ควรที่จะอ้างอิงตัวเองเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแพรพูดเผื่อไว้นะคะ มันก็จะมีการเขียนสูตรบางประเภทที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงตัวเอง เช่นการสแตมป์เวลาที่แพรเคยสอนไปนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเคสยกเว้นที่เราเนี่ยจะต้องเขียนแบบวนมาเช็คค่าของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสูตรการคำนวณทั่วๆไปเนี่ยบวกลบคูณหารการซัมเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะคำนวณช่องที่เราใส่สูตรเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาสองบวกสี่เนี่ย มันก็คือ บี สี่ บวก ซี สี่ ออกมาเป็นช่องนี้ แต่ว่าการเขียนสูตรของช่องนี้เนี่ย มันคือช่องนี้บวกช่องนี้ และบวกช่องที่ตัวเองอยู่เข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้แหละที่ทำให้เกิด Circular Reference ที่เวลาเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะมีตัวเตือนโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูวิธีการเช็คกันนะคะ ไม่ยาก ตัวนี้พาทำตัวอย่างเอาไว้นะคะ จุดที่เป็น circular เนี่ยจะมีอยู่ที่ชีตนี้ แล้วก็มีอยู่ที่ชีตที่สองด้วยนะคะ วิธีการเช็คนะคะ สมมุติว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่หน้าไหนนะคะ ให้มาที่ formula ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ error checking ถ้าเกิดเรากดไปเลยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆต้องเล็งนิดนึง ตรงนี้จะมีลูกศรชี้ลงมาข้างล่างนะคะ กดขึ้นมา แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะมีคำว่า circular reference เขาจะบอกเราว่าจุดที่เกิด circular reference หรือการอ้างอิงแบบเป็นวงกลมเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้ให้ดูให้ละเอียดก่อนนะคะ มันจะเขียนว่าชีตสอง เอฟ เจ็ด นะคะ ชีตสองคือชื่อชีตนะคะ แล้วตรงนี้คือชื่อเซลล์ ไม่ใช่ว่าเกิดที่ เอฟ เจ็ด นะคะ ถ้า เอฟ เจ็ด ชีตเนี่ย ชีตหนึ่งก็จะไม่มีข้อมูลอะไรนะคะ เราต้องดูก่อนว่ามันเกิดที่ชีตไหน เราก็ไปดูที่ชีตนั้นก่อนนะคะ ชีตสอง เอฟ เจ็ด อ่ะ เขาบอกแล้วว่าเกิดที่ตรงนี้นะคะ เราก็มาสำรวจสูตรเนี่ยมันคือ sum เอฟ สาม ถึง เอฟ เจ็ด อันนี้ก็เห็นชัดๆเลยนะคะว่าเราเขียนสูตรที่ เอฟ เจ็ด แต่มีการอ้างอิง range มาจนถึง เอฟ เจ็ด ด้วยก็ชัวร์เลยว่ามันจะต้องเกิดเป็น circular reference นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลบ พอเราลบเสร็จเนี่ย ลองมาดูที่ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันจะหายไหมนะกลายเป็นว่ายังไม่หายนะคะ มันก็จะโผล่ตัวที่เป็น circular reference ตัวอื่นมาด้วย ชีตหนึ่ง ดี สี่ ชีตหนึ่ง ดี สี่ ตัวนี้เท่าที่แพรวสังเกตดูนะคะ เขาเรียงลำดับการเช็คตามการเกิด circular นะคะ ตัวนี้ชีตหนึ่ง ดี สี่ ก็คือตรงนี้นะคะ ที่แพรวใส่เข้าไป แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่ง ก็ยังไม่หมดนะคะ ก็มีชีตสอง ซี เจ็ด พอลบออกไปหมดแล้วนะคะ กลับมาดู circular reference ที่มันเกิด error เนี่ย ก็จะไม่มีนะคะ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องแก้ไขสูตรที่ติด circular นะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะลบได้ทั้งหมด เราจำเป็นที่จะต้องทำการวิเคราะห์และแก้ไขนะคะ ยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แพรวอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้เพื่อที่จะได้ช่วยในการตรวจสอบและแก้ไขสูตรนะคะ เวลาที่เราทำการเช็คเนี่ยว่าตรงไหนเกิด circular ใช่ไหม เราสามารถที่จะกดตรงเนี้ยตัว mouse cursor เนี่ยเขาจะไปยังจุดที่เกิด circular อยู่นะคะ ก็คือตัว ซี สิบ ตรงนี้ แล้วเราสามารถกดตรงนี้ได้นะคะ ตรงเครื่องมือที่มีชื่อว่า Trace Precedent นะคะ ตรงนี้กดขึ้นมา เราจะเห็นการเชื่อมโยงของสูตรที่มันเกิด error นะคะ ว่าเฮ้ยมันเกิดโยงกันไปตรงจุดไหนบ้างนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วตัวนี้คือจุดสุดท้าย จุดสำคัญที่อยากให้มองก็คือตรงนี้ หัวลูกศรเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งของสูตรที่เกิดปัญหานะคะ อันนี้ก็เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขสูตรนะคะ ตัวนี้ก็แก้ไม่ให้โดน ซี สิบ นะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเหลือแค่ ซี หก ก็พอตามจำนวนของข้อมูล พอสูตรไม่ติด Circular นะคะ เขาก็ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องออกมา แทนที่จะเป็นสูตรนะคะ
สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ